ประกอบนี่เลยตาหนูเอ้ยเอามาประกอบนี่เลย เอาเอาเอาแผ่นมันมานำเด้อ เออ ก็ให้ตาหนูไปเอานั่งร้านนะทุกท่าน ส่วนตรงนี้ช่างเป็ดก็กำลังเจียอยู่ เออ วันนี้ทีมงานเราก็จะมาลุย นะ เอาแผ่นเหยียบมันมานำเด้อ
เรียนบ่อยากเบิด
ฮะ
เรียนใบตัดเลย
เอาแล้วแต่มักเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันล้นๆได้ปูแผ่นได้ อ่าสิได้แผ่นซื้อไม้อัดมาแผ่นหนึ่งเลยนี่ อ่าเสียลุยเพิ่น มาแล้วบ่วะสั่งไม้อัดไปจากแผ่นหนึ่งนี่เนาะ เออเดี๋ยวโทรหา อัน ลุยการค้าก่อน
คุณลุยบ่
มาอ่อนบน มาอ่อนบน
บ่ได้มาง
เออวางเถอะ
มาให้ยังไง
ยันว่าจะมาใช่ไหม
เออวันนี้เนาะหาแต่ไม่ใช่งานก่อน อ่าเราก็เตรียมมุงหลังคาพี่น้องเอ้ย โอ้เหล็กอันนี้สนิมจะขึ้นหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันถึกอยู่ในห้องก็เศร้าดอก ได้อยู่ดอก โอ้ อาจารย์เอาหินมาใส่ตรงนี้นะท่านกันเฉอะแฉะ เออ อ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นนะ
อะไร
ทีมงานเรา
ทำจานดูนะคะ
กับข้าวนะคนบ้าเห็ดก็
จะทำลาบหมู
จะทำลาบเป็ด
อันนี้แกงเห็ดเผาะ
โอ้นี่แกงเห็ดเผาะนะท่านแล้วก็มีลาบบ่
มีลาบหมูยังไม่ได้ทำยังไม่ได้หุงข้าวเลยกี่โมงแล้วนี่
ลาบหมู เออ
แล้วก็มีแกงเห็ดนี่เลยเนาะแช่อยู่ในกระมัง
สิบเอ็ดโมง
เนาะ
ตรง ใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราทำ
ยัง ยังไม่ค่อยหิวเลย อ่ะนี่ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะท่านแม่ครัว หัวปลานะนี่เห็ดนะท่าน เต็มกระมัง เออแม่ครัวก็กำลังรังสรรค์เมนู นะครับ เออ
โอ้ตรงนี้มันลมเนาะ
อันนี้ก็กำลังทำเมนูนะท่านเลี้ยงทีมงานช่าง เออ ส่วนทีมงานช่างของเราก็กำลังตัด ตัดโต๊ะเนี่ยที่ไม่ได้ใช้งานเอามา ปรับปรุงให้มันใช้งานได้นะท่าน เออมันจะได้ใช้ประโยชน์ นะครับ จะได้ใช้ประโยชน์ จากโต๊ะจากเก้าอี้ที่ไม่ได้ใช้งาน นะครับ อ่าตอนนี้ตาหนูก็นั่งเล่น หน่อย ตาหนูผู้ไม่รู้จักความ เออ เออเอาสังเพชรกันเริ่มแล้วบัดนี้ เริ่มเล่นแล้วบัดนี้
เบิ่งแบตมันเนาะ
เหยียบบ่เข่าบ่ เหยียบได้อยู่นะ พอถูๆไทยๆ คือว่าเอาใบเกียร์ตัวตัวใหญ่ตัวนี้ มันบ่คักบ่
เกียร์ตัวนี้เอาสักวันนี่มันยากมันลายเลยนี่
เออเอาซะ
เกียร์บ่ถึง
มันก็เหลือเกียร์ไม่ออกไป
หึ เกียร์อยู่มันเกียร์บ่ถึงเห็นมันนี่สำนึกบ่อย่างง่ายเลยเห็นมันนี่
อ่าเอา
มันคือเขาเลี้ยวมันบ่ได้
มันบินแต่ตามใช่
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน
ผมมาเนาะ
สวัสดีครับ